สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนก็จะมาทำอาหารในเมนู
แกงเขียวหวานไก่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีกะทิน่องไก่ มะเขือ กระเพรามะเขือพวง พริกแกงเขียวหวาน และพริกชี้ฟ้าค่ะ ขั้นตอนแรกล้างมะเขือให้สะอาดก่อน จากนั้นก็หั่นมะเขือให้พอดีคำค่ะ จากนั้นก็หั่นเนื้อไก่ให้ระวังมือด้วยนะคะ ตั้งหม้อแล้วนำกะทิลงไปเคี่ยวจนแตกมัน ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไป เมื่อเคี่ยวสักพักจนแตกมันให้ใส่เนื้อไก่ลงไป เมื่อไก่เริ่มสุกแล้วให้เติมน้ำลงไป และรอให้น้ำเดือด เมื่อน้ำเดือดแล้วให้ใส่มะเขือ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ เมนูวันนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ